วันนี้ก็เป็น วันที่ นับว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่ง แล้วก็เป็นวันที่รู้สึกมีความดีใจมาก ที่ได้มีโอกาสได้ มาพูดคุยเกี่ยวกับคณะครุศาสตร์ ซึ่งในปีนี้ก็จะมีอายุครบ 60 ปี การที่มีอายุได้ยาวนานขนาดนี้ก็นับว่า เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าคณะครุศาสตร์นั้น ก็ได้มีการส่งไม้ต่อกันมาเรื่อยๆ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2504 เป็นต้นมา ฉะนั้น ในเรื่องของการพัฒนา ในเรื่องของความเจริญ ในเรื่องของการ เห็นการส่งต่อไม้กันมาจากรุ่นแรกไปจนถึงรุ่นปัจจุบันนี้ ก็เฝ้ามองดูก็รู้สึก มีความดีใจและก็ปลาบปลื้มใจด้วย ตัวของผมเองนั้น ก็ได้เข้ามาที่คณะครุศาสตร์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2534 ซึ่งก็ไม่เคยได้ไปที่ไหนเลย ก็เริ่มต้นทำงานที่คณะครุศาสตร์ ก็เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะครุศาสตร์ ซึ่งตอนนั้นก็มีท่านคณบดีก็คือท่านพระครูศรีธรรมปฏิภาณ ท่านก็เป็นคณบดี แล้วก็อยู่กับท่านมา แล้วก็เปลี่ยนคณบดีมาเรื่อยๆ เป็นท่านพระมหาสุเมธ ต่อมาก็เป็นพระ สุวรรณเมธาภรณ์ ก็ท่านขุนทอง ก็ จะเห็นว่าคณะครุศาสตร์นั้นก็มี พัฒนาการ อย่างต่อเนื่อง ตัวผมเองตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2534 ก็เริ่มเป็นอาจารย์ประจำมา แล้วก็ มีอยู่ช่วงหนึ่ง ก็ได้เป็นหัวหน้าภาควิชา ปริยัติธรรมและจริยศึกษา ก็เรียกว่าเป็นหัวหน้าภาคซึ่งเป็นภาคที่ชื่อคนเห็นแล้วก็รู้สึกว่า เป็นยังไงเนาะมันถึงได้เป็นภาคปริยัติธรรมขึ้นมาและมีจริยศึกษาด้วย ตอนนั้นเราก็ได้มีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรอะไรขึ้นมา ก็จำได้ว่า ตั้งแต่ ในปี จำได้ว่าตั้งแต่ปี 2542 มั้งตั้งแต่ช่วงนั้นนะฮะ ได้เป็นหัวหน้าภาควิชามา แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็ได้ กลับเข้ามาอยู่ที่ ตึกด้านหน้าคือตึกอธิการบดีก็คือได้มาเป็น รองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป ในปีพุทธศักราช 2545 2545 ก็เป็นอยู่ 8 ปี ก็ได้ออกจากคณะครุศาสตร์มา แต่ก็ยังมีไปสอนอยู่บ้าง ในช่วงที่มาอยู่เป็นรองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไปก็ได้มาอยู่ที่วังน้อย ก็ได้เรียกว่าเป็นยุคที่มาสร้างมหาวิทยาลัย ตอนนั้นก็มีแต่เรื่องก่อสร้างอย่างเดียว เรื่องสอนหนังสือตอนนั้นก็ไม่ค่อยได้สอนเท่าไหร่ละ นะฮะแต่ก็ได้ทำผลงานทางวิชาการอะไรต่างๆมา ก็ทำมาแล้วตั้งแต่ตอนช่วงที่ยังไม่ได้มาเป็นรองอธิการบดี พอในช่วงที่เป็นรองอธิการบดีก็หยุดไปสักพักหยุดไปหลายปีทีเดียวนะฮะในเรื่องการทำผลงานทางวิชาการ แต่ก็ได้ดูถึงความเจริญและการพัฒนาของคณะครุศาสตร์เป็นมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ได้เห็นผู้ที่ ขับเคลื่อนนะฮะ เพราะในช่วงแรกๆที่ตอนที่ผมอยู่กันเนี่ยก็จะ มีภาคบริหารการศึกษากิจการคณะสงฆ์ ซึ่งตอนนั้นก็มีท่านอาจารย์วศินทร์ กาญจนวณิชกุล แล้วก็มีภาคหลักสูตรและการสอน ซึ่งก็มีท่าน รองศาสตราจารย์ดร.ธีรยุทธพึ่งเทียน แล้วก็มีตัวของผมเองก็เป็นหัวหน้าภาควิชา ปริยัติธรรมและจริยศึกษา นะ ก็ตอนนั้นคณะครุศาสตร์ก็ ต้องบอกว่าก็เป็นที่สนใจ ของนิสิตที่เข้ามาศึกษากันอย่างมากทีเดียว เรียกว่าบูมกันอย่างเต็มที่ในช่วงนั้น นะ และต่อมานี้ก็ได้เปิดเป็นหลักสูตร บัณฑิตศึกษาขึ้นมาเป็นปริญญาโทปริญญาเอกกันต่อเนื่องมา ถามว่าในช่วงที่เข้ามาอยู่ที่คณะครุศาสตร์ มีปัญหามีอุปสรรคอะไรต่างๆไหม ก็มีนะฮะหลายๆเรื่อง ในเรื่องความสะดวกในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้ มันก็เป็นไปตามรูปแบบของมันตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่ค่อยมีอะไร แต่หลังจากที่เราได้ช่วยกัน ในคณะครุศาสตร์ ซึ่งก็ตั้งใจกันอยากที่จะพัฒนาให้คณะได้มีความเจริญก้าวหน้าก็คิดในการที่จะปรับปรุงหลักสูตรบ้าง นะฮะหาครูบาอาจารย์ แล้วก็รวมทั้ง จำนวนของนิสิตเข้ามานะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้เห็นการเจริญเติบโตนะครับ ฉะนั้นในสิ่งที่อยากจะพูดถึงแล้วก็รู้สึกดีใจนั่นก็คือว่า พอถึงในยุคปัจจุบันเนี่ย จะเห็นว่าคณะครุศาสตร์ก็เติบโตอย่างมาก โดยเฉพาะในตอนนี้ ภาคบริหารการศึกษานะฮะก็ไปได้อย่างสวยหรูทีเดียว นะฮะภาคหลักสูตรและการสอนด้วย และตัวผมเองก็มีโอกาส ที่ได้เข้ามา อยากจะพัฒนาในตัวของหลักสูตรปริญญาโทขึ้นมา ก็เลยเปิด ภาคจิตวิทยาการศึกษาและการแนะแนวขึ้นมา ก็ได้มีการพัฒนาหลักสูตรขึ้นมาตั้งแต่ปี 2557 นะฮะแล้วก็ 58 ก็เปิดรุ่นแรกขึ้นมารุ่นที่ 1 จนเดี๋ยวนี้ก็มาถึงรุ่นที่ 6 นะฮะก็เรียกว่า ทำมาอย่างต่อเนื่อง ในตอนนั้นก็มีความกล้านะฮะว่าอยากจะเปิด ก็พยายาม ติดต่อหาครูบาอาจารย์ หาผู้ที่จะช่วยกันสนับสนุนทำให้หลักสูตรนี้มันสำเร็จขึ้นมาให้ได้เรียกว่าเป็นหลักสูตรน้องใหม่ขึ้นมา เพราะตอนนั้นก็มีอยู่2หลักสูตรแล้ว แต่ก็มีหลักสูตรนี้เข้ามาอีกหลักสูตรหนึ่ง ฉะนั้นจะบอกว่าในเรื่องของการทำงานนั้นมันจะไม่มีปัญหาอุปสรรคนั้นมันเป็นไปไม่ได้ นะฮะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะเอาตัวปัญหานั้น เอามาเปลี่ยนแปลให้มันเป็น สิ่งที่จะท้าทายเรา ทำให้เรานั้นได้สร้างโอกาสต่างๆขึ้นมา เพราะว่าในเรื่องของการต่อสู้เนี่ยมันก็จะต้องใช้โอกาสใช้สถานการณ์ ใช้เรื่องของการท้าทายขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นมันเปลี่ยนไป ดังนั้นในสิ่งที่ ผมเองได้เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่กับทางคณะครุศาสตร์เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่เป็นอาจารย์ประจำ เป็นหัวหน้าภาควิชา แล้วตอนหลังเนี่ยก็กลับมาเป็นรองอธิการบดี หลังจากที่ไปเป็น มาเป็นคณบดีมาเป็นรองคณบดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่หมดวาระของการเป็นรองอธิการบดีแล้วก็กลับมาที่คณะครุศาสตร์ ก็ได้รับโอกาสนะครับมาเป็นรองคณบดี ฝ่ายบริหาร ซึ่งในตอนนั้นก็มีท่านคณบดีก็คือท่านพระครูปลัดมารุตวรมังคโล นะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ผูกพันกันมาเรียกว่าในคณะครุศาสตร์นี้ก็เป็นมาทุกตำแหน่งแล้วนะฮะ จะเป็นคณบดีมันก็เป็นไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องเป็นพระ นะครับฉะนั้นในสิ่งที่เราได้เกี่ยวข้อง จะเห็นว่า ในคณะครุศาสตร์มีความรัก นะครับแล้วก็มีการช่วยเหลือกันนะฮะตั้งแต่ยุคแรกๆกันมา ในยุคของผมนั้นน่ะ จะบอกว่ามีอยู่3คนก็มีท่านอาจารย์วศินทร์ที่ตอนนี้ท่านก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว แล้วมีท่านอาจารย์ดร.ธียุทธมีตัวผมเอง ในตอนนั้นก็พยายามที่จะบุกเบิกในพยายามที่จะทำให้คณะครุศาสตร์นั้น เป็นที่รู้จัก โดยเราได้มี ตอนนั้นเรามีวิชาชีพครูขึ้นมาเราก็พยายามที่จะออกไปติดต่อกับคนข้างนอกแล้วก็ชวนคนข้างนอกเข้ามาศึกษา เราได้เปิดการอบรมวิชา ครูสอนศีลธรรมขึ้นมา ก็พยายามชวนให้ครูที่โรงเรียนต่างๆนั้นเข้ามาเพื่อที่จะได้รับรู้ถึงสิ่งที่เราจะเปิดอบรมเป็นหลักสูตรครูสอนศีลธรรมขึ้นมา ก็ได้ติดต่ออะไรได้อย่างตอนนั้นก็เรียกว่าก็เป็นที่รู้จักอยู่ในระดับหนึ่ง ของคนข้างนอกเกี่ยวกับของคณะครุศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นั้นนี่ก็คือพัฒนาที่มาอย่างต่อเนื่อง แต่ตอนนี้ได้เห็นจำนวนของนิสิตด้วยจำนวนของครูบาอาจารย์ที่เข้ามาอยู่ในคณะครุศาสตร์ ได้เห็นความเจริญเติบโตในภาควิชาต่างๆนั้น ก็รู้สึกดีใจ เพราะในช่วงที่ผมเข้ามานั้นคณะครุศาสตร์ก็ อายุย่างกันมาถึง 30 ปีแล้ว ผมเข้าในปี 2534 มาปีนี้ 2564 อีก 30 ปี ผมก็อยู่คณะครุศาสตร์มาก็ทั้งหมด 30 ปีด้วยกัน นั่นก็รู้สึกว่าดีใจ แล้วก็เห็นคณะกรรมการจัดงานได้พยายามจัดงานให้อย่าง เป็นรูปแบบที่เรียบง่าย แต่ว่าก็มีเนื้อหาสาระสำคัญ ก็ได้ติดตามดูที่คณะกรรมการก็ประชุมกัน แล้วก็เห็นว่า พยายามที่อยากจะทำให้คณะครุศาสตร์นั้นเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ได้เชิญท่านวิทยากร ได้ ให้ท่านผู้บริหารระดับสูงของทางมหาวิทยาลัยนั้นได้เข้ามาเกี่ยวข้องรับรู้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพัฒนาการตรงนี้มันก็เป็นมาอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็ต้องขอชมนะฮะ เรียกว่าตั้งแต่รุ่นบุกเบิกกันมาเลยทีเดียวนะครับ จนมาถึงปัจจุบันนี้ ก็ต้องยอมรับว่าด้วยความเสียสละด้วยความทุ่มเท หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่ท่านคณบดีนะฮะ แล้วก็ท่านรองคณบดีทั้งสองท่าน นะครับ ก็ช่วยกัน ในการที่ทำให้คณะครุศาสตร์นั้นเจริญเติบโต ฉะนั้นใน ช่วง นี้ในโอกาส ที่เป็นเรียกว่าเป็นโอกาสที่เป็นมงคลนะครับ เพราะว่า อายุ มาถึง 60 ปีนี้ก็เรียกว่าเป็นอายุที่ยาวนานพอสมควร ฉะนั้นก็อยากจะ ขออวยพรนะครับ ให้คณะครุศาสตร์ซึ่งเจริญเติบโตรุ่งเรืองมา อย่างสมบูรณ์ที่สุดเนี่ย ก็จงรุ่งเรืองต่อไปนะครับ แล้วก็ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จ ในทุกสิ่งทุกอย่าง และขอให้ท่านผู้บริหารในคณะครุศาสตร์ ตั้งแต่ท่านคณบดี ท่านรองคณบดี แล้วก็ครูบาอาจารย์ทั้งหมดในคณะครุศาสตร์ ก็มีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ความรุ่งเรือง และก็ขอให้สำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากที่จะพัฒนาให้คณะครุศาสตร์ได้เป็นที่พึ่งนะครับของทุกๆคนที่ได้เข้ามาศึกษาตลอดจนเป็นประโยชน์กับสาธารณชนทั่วๆไป นะฮะเพื่อที่จะได้จรรโลงให้เห็นว่าคณะครุศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้น ไม่ใช่ผิดแต่บัณฑิตขึ้นมาเป็นครูธรรมดา แต่ว่าเป็นครูที่มีคุณภาพที่เพียบพร้อมไปด้วยทั้ง วิชาความรู้แล้วก็ คุณธรรมจริยธรรมด้วยครับขอขอบคุณครับ